สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาดูน้ำเงี้ยวที่เราได้ทำไว้นะฮะ เนี่ยฮะ ว้าวแบบสุดยอดละ เขาเรียกว่า ต้มตุ๋น แบบร้อยสามสิบ ร้อยองศา โดยประมาณค่าเฉลี่ยฟาเรนไฮต์ อุณหภูมิเคลวิน โคตโลโกโสองศา เนี่ยฮะ จากที่เขาได้ใส่ เฮ้ยฝนใส่กากมะพร้าวเลยไงเนี่ยเฮ้ย
กากมะพร้าวที่อะไรเล่า
<laughs> นี่ไม่เหมือนกากมะพร้าวเลย ดูดิ
ดอกงิ้ว
ดูดิ กากมะพร้าวชัดๆ โหแบบ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะ ดูดิทุกคน สุดยอดเลย มีกับหมูสับ นี่มีซี่โครงหมูด้วย เขาเรียกว่ามะเขือเทศนี่ของชอบมะเขือเทศอะ อยู่ที่บ้านกินประจำฮะ ก็เราจะตุ๋นอย่างนี้นะฮะเป็นเวลาหนึ่งคืน โดยเฉลี่ย แบบกินกินกินไปแบบ หมูละลายอะละลายทั้งกระดูกอะ ปิดไว้ก่อนนะ นี่ก็จะเป็นขนมจีน เป็นกิโลเลย เข่งละสามสิบห้าบาทอยู่ที่บ้าน ไม่รู้ได้หรือเปล่า เนี่ยฮะ นี่ก็ เป็นทิวทัศน์ รอบๆเมือง ของเรา เอ๊ะ อ่าฮะ เฮ้อไฟอะไรกันเนี่ยเขาทำอะไรกัน เราจะ ไม่ไปวุ่นวายกับเขานะครับ ไม่วุ่นวายกับเขานะฮะ นี่นี่นี่ก็จะเป็นพี่สาวสุดที่รักนะฮะ
อะไร หน้าอย่างกับซอมบี้แล้วยังมาใส่
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะให้ดูของในตู้เย็นนะฮะ รีวิวเลยของในตู้เย็น นี่จะเป็นมะนาวครับที่ทุกบ้านจะต้องมี ผ่าซีกแล้วจะต้องมีนะฮะ ก็ใคร จะเป็นข้าวเฮ้ย ข้าวนี่กินได้ไหมเนี่ยผัดข้าวพอดีนะเนี่ย เฮ้ยยีดเคมีข้าว มีกะทินะฮะที่คุณย่าให้มาจากพิจิตร แล้วก็ เอ่อข้าวคั่ว ก็เป็นกะทิของเขานะฮะ เราก็จะมาดูอันนี้บ้างนะฮะ เฮ้ย เย้เชเซ เดี๋ยวเราปิดปิดปิดก่อนนะ
อะไรมันกินไม่ได้
เย้องุ่นครับองุ่นครับทุกคนดูดิมีหิมะขึ้นด้วย สงสัยน่าจะหนาว
โอ้ยมึงก็เกินไปประจานความเป็นอยู่ของกูมากนะ
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยเก็บไว้นานจัดอะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอะไร เฮ้ยยังไม่ได้ดูแก้วมังกรเลย แก้วมังกรเป็นไงบ้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งแต่ชาติไหนเราไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแก้วมังกรนะผมไม่เคยเปิดดูเลยนะ ดูนะมันจะมีหิมะขึ้นหรือเปล่า
มึงอย่า มันเน่าแล้ว
อ๋อเปิดไม่ได้ทุกคน
ไม่ต้องเปิดหรอกมึงก็ดูสิมันใสน่ะ
เดี๋ยวทุกคน มันเปิดไม่ได้ดูได้นะ ปิดกันปิดกัน
ไอ้กิม
มันเปิดยังไงวะ
มันเย็นไง มันก็ดูดดิมันเป็นสุญญากาศ เดี๋ยวก็ขาดหรอก
ดูดูทุกคนเดี๋ยวดูดูภายนอกเลย งัว เดี๋ยวดูดูภายนอก
มึงแกะแล้วมึงกูจะให้มึงล้างแล้วกูจะให้มึงทิ้งนะ
เนี่ยก็ดูภายนอกแล้วก็น่าจะรู้นะฮะมันเป็นยังไง นี่ก็คือผลไม้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูผักกันบ้าง
ผลไม้พันปีรู้จักเหรอ
แต่ไอ้แค่เอาไปทิ้งเนี่ยมันยากตรงไหน เราจะมาดูสิ่งที่
องุ่นก็เอ้ยไม่ใช่ลำไยก็มีนะ ลำไยก็มา
นี่นี่นี่ทุกคน เราขอแนะนำ ถุงลำไย เลย
Nope.
ง้อเลยถุงลำไย ก็ แบบว่า เป็นถุงลำไยที่ ดีกันเลยทีเดียวเดี๋ยวนะครับ น่าจะซื้อมาจากเมื่อวานแหละ ดูทรงแล้วอะ เมื่อวานของเมื่อวานอีกทีนึง นี่ฮะถ้าเขาไม่ทิ้งเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นเหมือนเก่าเป็นไง เราจะมาดูสภาพความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพนะฮะว่าเป็นยังไง ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ น่าอนาจใจพอสมควร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  ปิดกันฮะเพราะว่าเปิดไปมันจะดังตีดตีด เนี่ยเนี่ยแต่ผมชอบอันนี้มากเลยทุกคนองุ่นอะ ไปซื้อมาจากญี่ปุ่นแน่เลยตรงเนี้ย เลยเลย ซื้อจากญี่ปุ่นชัดๆบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวเก็บกัน และนี่คือรายการ ค้นตู้เย็น ของณภาพรเดชศรี ช่องฟิตไม่น่าจะมีอะไร รีวิวแบบ กากๆบ้านๆเลย นี่ครับกับมะนาวที่มีอยู่หกเจ็ดลูก ดูเลย แทบจะไม่ใช่มะนาวแล้วอะแทบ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 จะเป็นรองกองแล้ว <laughs> แทบจะเป็นรองกองแล้วอะเออ
มึงหยิบจับล่ะกูจะให้มึงเคลียร์ตู้เย็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทราบว่าคุณหญิงหมักไว้ทำข้าวหมากหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ทราบว่าคุณหญิงหมักไว้ทำข้าวหมากหรือเปล่าครับ <laughs> เรามาดูชั้นบนบ้างมีอะไร ชั้นบนก็จะเป็นของสดนะฮะ ก็รีวิวคร่าวๆแล้วน่าจะเป็นได้ส่วนผักก็ สดสะอาดปลอดภัยดี
เองปิดฝาหม้อสนิทปะ เอ็งแง้มแง้มไว้ให้พี่หน่อย เดี๋ยวมันจะนี่ น่ะเห็นไหมมันปูมออก
ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นน้ำเงี้ยวที่ จะเป็นน้ำเงี้ยวที่แบบ ดูดิเดือด รีวิวเลยนี่ฮะนี่นี่นี่เลยนี่เลยท่านผู้ชม จะนำเสนอ หม้อทอดไร้น้ำมัน เฮ้ย ไร้น้ำมันยังไงมาดูกันนะฮะนี่จะเป็นถ้วยที่อัดไว้ ซึ่งเราก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน นี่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 เครื่องเครื่องเครื่องดูดฝุ่น ฟู ดูดฝุ่นดูดฟู ก็ตามนี้ฮะสภาพความเป็นอยู่ก็เป็นแบบนี้ <laughs> ก็เป็นแบบ สบายๆสไตล์เด็กหอสไตล์คนทำงาน ไม่มีอะไรมาก
Okay.
จะจัดให้มันเป็นระเบียบกว่านี้ก็คงจะไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่มีเวลา ถ้าน้องมีเวลานะน้องก็จะจัดให้แบบโอ้สะอาดเอี่ยมอ่ะ
Wow.
เฮ้ยเราไม่ได้ดูชั้นนี้ทุกคน อย่าแค่ มากอกวะเนี่ย ใช่มากอกวะ
เห็นแม่หรือเปล่า ที่แม่พูดอะ
ทุกคนทุกคนว่ามันเป็นอะไร
ไม่รู้อะไร
มากอกวะ
มะกอกเออมะกอกใช่
เหมือนมากอกอะไร มากอกชัดๆก็นี่แหละความเป็นอยู่ครับ ที่เราห้องเล็กสบายๆก็บรรยากาศรอบห้องก็จะเป็นอย่างนี้ ดู รถก็จะเยอะหน่อยเขานั่งกินเหล้าแต่ห้องนู้นนะเดี๋ยวท่านผู้ชม ดูดูดูเครื่องซักผ้า ออกใหม่อะ โอ้มีอะไรวิ่งกินหอม ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยฮะ กดแม่งทุกอย่างอ่ะมีอะไรขึ้นก็กด ก็สำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกัน